วันนี้เรามาดูวิธีการปลูกมะพร้าวน้ำหอม ต้นเตี้ยนะครับมะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยเนี่ยอยู่ในถุงนี่ครับนี่อย่างนี้ ปลูกยังไงให้มันดกนะครับปลูกไงให้มันดกเดี๋ยวเราดูตัวอย่างว่ามันดกไม่ดกนะครับนี่ อ่ะตามมาดูเดี๋ยวผมให้ดูต้นนะครับ นี่ครับนี่นี่ กล้องมาเนี่ย ดก นะครับ อันนี้ถ่ายเดือนพฤศจิกาหกเจ็ดนะครับพฤศจิกาหกเจ็ด เดี๋ยวดูต้นต่อไป นะ พอมีบ้างนะครับพอดกอยู่นะนี่ ทลายวนรอบคอครับ เดี๋ยวมาดูต้นนี้เอาสักสองสามต้นพอนะครับ เอาสักสามต้นก็พอ เดี๋ยวเรามาดูวิธีปลูกต่อ นี่ครับดกอย่างนี้นะเนี่ย นี่นะ ดกๆอย่างนี้ มาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการปลูกครับ แบบรวดเร็ว ครับ วิธีการปลูก อันนี้มันเป็นต้นชำจากถุงกล้าพันธุ์ของเราเองนะครับเนี่ยต้นพันธุ์ของเราเอง ก็ใส่ถุงมาแล้วประมาณสักสองเดือนนะครับออกรากแล้วนะครับวิธีการก็ขุดหลุมประมาณสัก สี่สิบคูณสี่สิบนะครับลึกสามสิบเซนติเมตร ปลูกให้ห่างจากขอบ น้ำเนี่ย ประมาณสัก ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเซนประมาณนี้ครับ นะครับอย่าอย่าเกินนี้นะ เพราะว่าเกินนี้คนน้ำมันซึมมาไม่ค่อยถึงนะครับถ้าถ้าเกินก็ได้ถ้าว่าพื้นที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับแต่ว่าอันนี้พื้นที่เราไม่ใหญ่มากนะครับก็ปลูกประมาณนี้ครับเจ็ดสิบเซนประมาณนี้ ขั้นแรกก็ โรยปุ๋ยนะครับแต่ว่าผมโรยไปแล้วนะมีปุ๋ยสิบห้า สิบห้า หรือปุ๋ยสิบหกก็ได้สูตรเสมอนะครับต้นละประมาณหนึ่งกำมือโรยรองพื้นนะครับ แล้วก็พยายามหาดินนะครับดินที่ร่วนๆนะเป็นหน้าดินผิวดินนะครับ รองทับก้นหลุมไป คือปลูกปลูกไม่ต้องยากนะครับปลูกไม่ยากมะพร้าวเนี่ย นะครับ ก็โรยๆทับไปนะครับ เราขุดหลุมไว้แล้วนะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเนาะทีนี้ก็ฉีกถุงอะ จะใช้กรรไกรตัดหรือฉีกแบบผมก็ได้ ได้หมดเลยนะครับฉีกนะฮะดูนะ ฉีกนะครับประคับประคองตรงนี้นะครับลากให้ตัดออกนะครับตัดผมตัดไว้แล้วแหละ ประคับประคองนะครับฉีก ปั๊บไอหันมันแล้วแต่สะดวกนะครับบางท่านก็บอกว่าหันไปทางทิศตะวันออกทิศตะวันตกอะไร อันนี้ผมแล้วแต่สะดวกนะครับเพราะว่า ยังไงซะเราปลูกให้มันเป็นแถวเป็นแนวนะ ถ้าหันไปทางขวาก็ขวาเหมือนกันหมดทั้งแถวนะครับแต่ถ้าหันไปทางซ้ายก็ซ้ายทั้งแถวทั้งหมดเพราะว่ามันจะได้เป็นแถวเดียวกันเป็นแนวเดียวกันนะมันจะได้สวยนะครับ โอเคแกะออกมาจากถุงแล้วนะครับไม่ยากครับก็แค่ตั้งไว้ตรงนี้นะครับตั้งไว้ตั้งให้ได้แนวอย่างนี้นะครับตั้งตั้งอย่างนี้ สังเกตดูระดับผิวดินกับเนี่ย ลูกเนี่ยจะต้องไม่ต่ำกว่าผิวดินมากนะครับแล้วก็ไม่ลอยนะครับต้องมีการเห็นไหมครับ ต้องมีดินเนี่ย ปิดด้านล่างแต่ก็ไม่ถมโคนอย่างนี้นะครับถมโคนไม่ค่อยโตต้องให้มันอยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับทีนี้เราก็เอาเศษ ดินที่เราคลุกปุ๋ยไปแล้วเนี่ย ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอะไรก็ได้ครับปุ๋ยขี้ไก่แกบก็ได้ ก็เอาลงไป เอาลงไป ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบ อันนี้ปลูกแทนต้นเก่ามัน อันนี้ดินค่อนข้างจะซึมน้ำมาเยอะ เนื่องจากฝนตกหนัก เนี่ยก็พยายามหาดินนะครับไม่ยากเลยปลูกมะพร้าวนะให้ดก ไม่ต้องมีทฤษฎีอะไรมากมาย ปลูกไงก็ดกนะครับ แต่ท่านต้องรดน้ำนะรดน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยบ้าง พอเอาดินเอ่อ ร่วนๆลงไปแล้วเนี่ย ร่วนๆลงไปตอนแรกๆนะครับ ตอนหลังๆก็เอาดินเป็นก้อนหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเวลาฝนตกแรงๆมันจะได้ไม่ไปไหน กดได้นะครับไม่เป็นไร พอให้มันตึงๆ เนี่ยก็ใส่ไปอย่างนี้ ไม่ได้ยากเลยปลูกมะพร้าวครับ ทีนี้ท่านอาจจะทำเป็นคันกั้นน้ำนิดนึง เนี่ย กั้นเพื่อไม่ให้น้ำเวลาเรารดน้ำครับเวลารดน้ำเนี่ย น้ำมันจะไหลลูดลงไปที่คลอง ร่องของเรา ก็ทำเป็นคันกั้นน้ำกั้นไว้นิดนึงนะไม่ต้องกั้นสูงครับถ้าน้ำมันขังมากมันจะได้ล้นออก ไม่งั้นมันแช่ พอมันแช่เนี่ย ถามว่าตายไหมมะพร้าวไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่ามะพร้าวเนี่ย ชอบน้ำแต่ว่าถ้าขังนานๆเนี่ย เขาจะมีอาการเหลืองครับ ใบจะเหลือง แต่ก็ไม่ถึงถึงขั้นว่า เน่าหรืออะไรนะครับเพราะว่ามันชอบน้ำอยู่แล้วแต่ว่า ก็จะมีอาการใบเหลือง เนี่ย เสร็จแล้วประมาณนี้ครับ ก็เอาดินฝุ่นเนี่ยเม็ดเล็กๆเติมเข้าไป ให้มัน อยู่ในร่อง อากาศร่อง ที่ดินเม็ดใหญ่ๆนะลงไม่ได้ เป็นอันเสร็จครับ เรียบร้อย ปลูกไม่ยากนะครับปลูกประมาณสักสองปีกว่าๆหรือสามปีเนี่ย เราก็จะได้กินผลผลิตเขาแล้ว เนี่ยแล้วก็อย่าอย่าลืมนะครับปลูกเสร็จแล้วอย่าลืมรดน้ำครับ ถ้ารดถ้าไม่รดน้ำปั๊บเนี่ย มันค่อนข้างจะเสี่ยงต่อการโดนแดดเผาหรือไม่ท่านอาจจะใช้กิ่งไม้หรือใบมะพร้าวทางมะพร้าวแก่เนี่ยมาบังร่มหรือเป็นสแลนดำขึงบังร่มไว้แต่ว่าผมไม่ไม่ขึงหรอกเพราะว่าช่วงนี้อากาศเริ่มจะหนาวแล้วแดดไม่ค่อยจัดเท่าไหร่ ก็จะรดน้ำตามนี้ครับก็รดให้ชุ่มเลย พอรดชุ่มเสร็จปั๊บปุ๋ยยังไม่ต้องใส่นะครับปุ๋ยยังไม่ต้องใส่ผ่านไปสักสามเดือนก่อนให้ต้นเขาตั้งสวยก่อนต้นตั้งสวยต้นตั้งตรงแล้วเขาตั้งตัวได้ค่อยใส่ปุ๋ยนะครับโอเควันนี้ก็พอแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ